สวัสดีครับ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วครับ นุ่งบิกินี่สีเหลือง ชุดตะข่าย ปิดความแซ่บไม่มิด กบ ปภัสราใส่ชุดตะข่าย โชว์หุ่นสวยเฟิร์ม อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นนะครับสำหรับนักแสดงมากฝีมืออย่างกบ ปภัสราหรือดร.ปภัสราเตชะไพบูลย์ซึ่งแม้ว่าจะอายุ 53 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงสวยออร่าไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ กบ ปภัสรานั้นเป็นนางงามนักแสดงและพิธีกร รวมถึงผู้จัดละครชาวไทยที่เคยได้รับตำแหน่ง Miss Thailand World ปี 1988 และเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Miss World ปี 1988 ที่ประเทศอังกฤษ และนอกจากความสวยและยังแซ่บแล้ว ก็ยังไม่แผ่วเลยตามกาลเวลา เพราะว่าใส่ชุดว่ายน้ำทีไรก็ทำ IG นั้นแทบจะลุกเป็นไฟทุกครั้ง อย่างล่าสุดนั้นกบ ปภัสราก็ได้ออกมาพร้อมกับชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีเหลือง พร้อมกับชุดตะข่ายบางๆ เห็นรูปร่างอย่างชัดเจน โดยกบนั้นได้ระบุว่าความสุขไม่ต้องวิ่งหา มันมาเอง และใช่ชีวิตดีดี #มีความสุข เรามีเรา เชื่อเรื่องเวรกรรมแน่นอนที่สุด ไม่ช้าก็เร็ว และ #ธรรมะเตือนใจ ซึ่งงานนี้เหล่าบรรดาแฟนๆ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ความสวยแซ่บของเธอกันอย่างมากมาย และแทบไม่น่าเชื่อเลยว่านี่คือคนอายุแตะเลข 5 ไปแล้ว หุ่นยังสวยปัง ดูแลตัวเองดีมากๆครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องข่าวดังหวยเด็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ